เวลาพูดถึงธรรมหรือธรรมะเนี่ย หลายคนก็มักจะนึกไปถึงเรื่อง ความดีความชั่ว บุญบาป อันนั้นก็ถูกอยู่นะแต่ว่ามันยัง ไม่ครบถ้วน เวลาพูดถึงเรื่องดีชั่วแล้วก็นึกไปถึงเรื่องคุณธรรม เรื่องการมีศีลเนี่ยอย่างเรื่องศีลเนี่ยในว่าศีลห้านี่มันก็ชัดเจนนะ ถ้าละเมิดหรือไม่ทำนี่มันก็ กลายเป็นชั่วกลายเป็นผิดไป โดยเฉพาะข้อแรกเนี่ย ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตหรือข้อที่สองการ ลักขโมยเนี่ย อันนี้มันผิดอันนี้มันไม่ดี ใครที่ทำสิ่งนี้ก็ถือว่าไม่มีธรรมะไม่มีคุณธรรม แต่ว่าธรรมหรือธรรมะนี่ มัน มีความหมายกว้างกว่า ดีชั่ว เพราะว่า ทำบางอย่างนี่ก็เป็นเรื่องของกุศล กุศลนี่มันก็ ไม่ใช่เป็นเรื่องดีชั่วนะ โดยตัวมันเอง แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เกื้อกูลนะต่อความดี ถ้า ไม่มี สิ่งที่เป็นกุศลหรือว่ามีอกุศลมาแทนที่มันก็จะนำไปสู่ การกระทำที่ไม่ดีหรือการกระทำที่ผิดบาปได้ อย่างเช่นเรื่องความรู้สึกตัวเนี่ยความรู้สึกตัวเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเรื่องดีชั่ว บุญบาปนะ แต่มันเป็น สิ่งเรียกว่ากุศล กุศลเนี่ย คือสิ่งที่เกื้อกูลนะ เป็นสิ่งที่เกื้อกูลเป็นสิ่งที่ทำให้ เกื้อกูลต่อความดีเกื้อกูลต่อความสุข แล้วคนเราถ้าหากว่ามีความรู้สึกตัวหรือว่ามีสติเนี่ย ก็ง่ายนะที่จะทำความดี และเว้นความชั่ว ในแง่นี้เนี่ยจะเรียกว่า ความรู้สึกตัวเป็นสิ่งที่ดีก็ได้นะแต่ดีในความหมายที่ไม่ใช่เป็นเรื่องของ ผิดชอบชั่วดี หรือเรื่องคุณธรรมแต่เป็นเรื่องของดีในความหมายที่ว่ามันเกื้อกูล ทำให้เกิดความผ่องใสเกิดความไพบูลย์ บางทีท่านก็ใช้คำว่าฉลาดนะคำว่ากุศลเนี่ย จะแปลว่าดีก็ได้ฉลาดก็ได้ อย่างที่เมื่อวานนี้พูดถึงเรื่องอุปายโกศลเนี่ย คือความฉลาดในการทำกิจต่างๆให้สำเร็จแก้ปัญหาต่างๆให้ลุล่วง เป็นร้ายกลายเป็นดี โกศลในที่นี้ก็คือกุศลนั่นแหละ นะซึ่ง ถ้าว่าเป็น อุปายโกศลเนี่ยมันก็ ทำให้เกิด สิ่งดีงามขึ้นมาได้ทำให้เกิดความเจริญ อันนี้พอเราไปเข้าใจว่าธรรมะเนี่ย เป็นเรื่องของดีชั่วเรื่องของคุณธรรมเนี่ย เราก็เลย มองข้ามสิ่งที่เป็นกุศล ซึ่งแม้ว่าจะไม่ใช่เป็นเรื่องดีชั่ว ในตัวมันเองแต่มันก็เกื้อกูลให้เกิดความดีงามขึ้นมาได้และทำให้เกิดความสุขด้วย ความรู้สึกตัวเนี่ยเราก็โยงไปถึงเรื่องของการมีสติโดยเฉพาะสัมมาสติเนี่ย มันทำให้ใจเป็นกุศล แล้วก็เอื้อต่อการ เข้าถึงสัจธรรมความจริง มันไม่ใช่แค่เกื้อกูลต่อการมีคุณธรรมหรือมีจริยธรรม แต่ว่าทำให้เข้าถึงสัจธรรมความจริง ความจริงของรูปของนามความจริงของกายและใจและความจริงของ สรรพสิ่ง ได้ อันนี้ก็ทำให้เกิดปัญญานั่นเองนะ ปัญญานี้มันก็เป็น กุศลธรรมอย่างหนึ่งนะ ซึ่งมันมีความหมายมากกว่าเรื่องดีชั่วถูกผิด แต่ว่า ยังเกื้อกูลต่อการที่ช่วยให้ พบความสุขความสงบเย็น นี่ถ้าเราเข้าใจธรรมหรือธรรมะในความหมายที่กว้างเนี่ยไม่ใช่แค่ความดี หรือบุญแต่รวมไปถึงเรื่องที่เป็นกุศลเนี่ย เราก็จะเห็นคุณค่าของความรู้สึกตัว ได้มากขึ้น แต่เวลานี้เนี่ยเวลาพูดถึงความรู้สึกตัวนี่เรามักจะ มีความเข้าใจที่ค่อนข้างคับแคบ โดยเฉพาะความเข้าใจคนทั่วไป เช่นเข้าใจไว้ว่าเนี่ย ถ้า สิ่งที่ตรงข้ามกับความรู้สึกตัวคือการที่ไม่มีสติหมดสติ หรือว่าสลบสลาย ถ้าไม่สลบสลาย ไม่หมดสติ หรือว่าไม่มีอาการที่เด่นที่เราเรียกว่าโคม่าเนี่ย ก็ถือว่ารู้สึกตัวแล้วนะ มันมี เกณฑ์วัดนะ เรียกว่าโคม่าสเกล เป็นการวัด นะ ว่าคนคนหนึ่งเนี่ย มีอาการที่เรียกว่าสลบหรือโคม่า หมดสติ หรือว่ารู้สึกตัวเนี่ย เขาก็แบ่งเป็นคะแนนนะเช่นถ้าได้3คะแนนนี่ก็ถือว่าโคม่าคือไม่มีสติไม่รู้สึกตัว ถ้าหากว่าปลายสุดอีกปลายหนึ่งของสเกลนี้ก็เรียกว่ารู้สึกตัว ซึ่งเขาก็ดู ที่3อย่างนะคือดูการทำงานของตา มีตาตอบสนองต่อสิ่งเร้าไหม แล้วก็2ก็คือ พูดรู้เรื่องฟังรู้เรื่องไหม สื่อสารได้หรือเปล่า3เคลื่อนไหวได้ไหม เวลาเจ็บก็ สามารถที่จะ ขยับตัวให้มัน หายเจ็บหายเมื่อยได้ หากว่า มีสามประการนี้ครบเนี่ยก็ถือว่ารู้สึกตัวแล้ว นี่เป็นความรู้สึกตัวในทางการแพทย์นะซึ่งจะว่าไปแล้วก็ยาก เพราะว่าถ้าพูดในทางธรรมะเนี่ย คนที่ โมโหโกรธาคลุ้มคลั่ง นะ หรือว่าคนที่เศร้าสร้อยหดหู่ ก็อาจจะจัดว่ามีความรู้สึกตัว นะ ในความหมายที่ว่าได้นะ ก็คือตาก็ยังตอบสนองต่อสิ่งเร้าพูดจารู้เรื่อง หรือว่าขยื่นขยับได้ อันนี้ก็ถือว่าได้คะแนนเต็มนะ15เนี่ยก็ถือว่ารู้สึกตัว ในทางธรรมเนี่ย คนที่ยังโกรธนะคลุ้มคลั่ง อาละวาดหรือว่าคนที่เศร้าโศกหงอยซึมเศร้าเนี่ย นี่จัดว่ายังไม่รู้สึกตัวนะ จะว่าไปแม้กระทั่งคนที่กำลังทำงานคุมเครื่องจักรขับรถยนต์ นะทำถูก ไม่เกิด อุบัติเหตุหรือการหลงทางเนี่ย หรือข้ามถนนโดยปลอดภัยเนี่ย บางทีเขาอาจจะไม่รู้สึกตัวก็ได้นะ เพราะตอนนั้นใจลอยใจลอยคิดโน่นคิดนี่ แต่ว่าก็ ขับรถถึงที่หมายคุมเครื่องจักรได้ไม่เกิดอันตราย หรือว่าข้ามถนนได้ปลอดภัย แต่นั่นเป็นเพราะว่า ไม่มี เหตุร้าย แบบปุบปับนะ ไอ้ความที่ใจลอย ก็เลยทำอะไรได้ถูกต้องตามความเคยชิน อันนี้ก็เรียกว่า ไม่รู้สึกตัวได้นะหากว่ายังเผลอยังใจลอย นะ ไอ้ที่ทำถูกนี่ทำไปตามความเคยชิน มากกว่าเพราะว่ามีสติรู้จักใคร่ครวญ งั้นความรู้สึกตัวเนี่ยในทางธรรมเนี่ยนะ มันมีความหมายนะ ลึกแล้วก็กว้างกว่านะที่เราเข้าใจ ซึ่งถ้าว่า เราเข้าใจและทำให้เกิดขึ้นได้เนี่ยมันก็จะเกิดความ รู้สึกผ่องใสเบิกบาน ไม่มีความเครียดความวิตกกังวลรบกวนไม่มีความรุ่มร้อนในจิตใจ ที่เราทำให้จิตใจเป็นกุศลนะ ที่จริงความรู้สึกตัวเองก็เป็นกุศลธรรมอยู่แล้ว ในขณะที่การแพทย์ในความรู้สึกตัวมันตรงข้ามกับการหมดสติ หรือว่าสุดหรือว่าโคม่าเนี่ย ในทางธรรมความรู้สึกตัวมันตรงข้ามความหลงนะ ความหลง เพราะหลุดเข้าไปในความคิด ที่ไม่ได้ตั้งใจคิดหรืออย่างที่หลวงพ่อคำเขียนใช้ว่าลักคิด หรือหลงเข้าไปในอารมณ์ ในตอนนั้นเนี่ยก็เรียกว่าไม่รู้สึกตัว แม้ยังตื่นอยู่แม้ยังทำอะไรอยู่แม้กระทั่งพูดรู้เรื่อง แต่ว่าตอนนั้นอารมณ์มันครอบงำนะพูดด้วยความโกรธ หรือว่า พูดด้วยความ ฟุ้งซ่านนะ อันนั้นก็เรียกว่ายังหลงอยู่นะ แล้วพอหลงแบบนี้มันก็เลย ทำให้ทำอะไรผิดๆถูกๆหรือทำสิ่งที่เรียกว่า ไม่ถูกต้อง เป็นสิ่งที่ผิดศีลผิดธรรมก็ได้ หรือทำให้คนคนหนึ่งนี่กลายเป็นอีกคนหนึ่งไปเลย อย่างเช่นเวลาที่ ถูกความโกรธครอบงำนี่อย่างบางคนนี่โกรธจัดนะ ถึงกับ ทำร้ายหรือ ฆ่าคนรักนะ ด้วยมือของตัวเอง ทั้งที่ ก่อนหน้านี้เนี่ยนะ แม้แต่เหยียบมดนะหรือว่า ฆ่าสัตว์ ยังไม่ทำเลย แต่ทำไมเนี่ยไปทำร้ายหรือถึงกับฆ่าคนรักได้ เหมือนกับว่าเป็นคนละคนนะ อันนี้เพราะความหลงนะ เพราะไม่รู้สึกตัว ไอ้ความหลงที่มันทำให้คนเรานี่กลายเป็นอีกคนหนึ่งได้ไม่ยากเลย มันไม่ใช่แค่น้ำเมาเท่านั้นนะที่ทำให้คนเรานี่กลายเป็นอีกคนหนึ่งหรือว่า เปลี่ยนไปเป็นคนละคนอย่างที่เขาไปพูดว่าเนี่ยน้ำเหล้าคือน้ำเปลี่ยนนิสัย ไอ้อารมณ์นี่ก็เปลี่ยนนิสัยของคนได้นะ บางคนก็ ถูกความโลภครอบงำ นะ จนกระทั่งทุจริต โกงเงิน จำนวนมาก ทั้งที่ไม่เคยมีประวัติทางนี้เลย แต่เป็นเพราะว่า มันเกิดนะ เกิดความโลภขึ้นมา เงินก้อนใหญ่ เราก็คิดว่า ไม่มีคนรู้ไม่มีใครเห็นนะ มันก็เลยพ่ายแพ้ต่อ กิเลสหรือบางคนเนี่ย เกิดหน้ามืดขึ้นมาตัณหาครอบงำ ก็ไปกระทำชำเรา คนที่ตัวเองรู้จัก ทั้งที่ ไม่เคย มีประวัติแบบนี้มาก่อน อันนี้ที่เราเรียกว่าหน้ามืดนะมันก็กลายเป็นคนละคนไป ทำในสิ่งที่ไม่คิดว่าจะทำ หรือบางคนก็อาจจะเป็นคนที่แกร่งกล้าฉลาด เข้มแข็ง สามารถที่จะแก้ปัญหาต่างๆได้ ไม่ค่อยย่อท้อต่ออุปสรรคแต่วันใดคืนดีเอาได้ข่าวว่าฆ่าตัวตายซะแล้ว ทั้งที่เคยไปแนะนำ เพื่อนรุ่นน้อง เขาอยากจะ ฆ่าตัวตายก็แนะนำให้เขาเปลี่ยนใจ ให้เขาสู้ชีวิต แนะนำได้นะ แต่พอตัวเองเกิดปัญหาเกิดวิกฤตในชีวิตบ้าง ไอ้สิ่งที่แนะนำไปนี่คิดไม่ออกเลย แล้วก็ถึงกับฆ่าตัวตาย จนกระทั่งเพื่อนที่เขา เคยได้รับการช่วยได้รับการแนะนำให้รอดตายเนี่ย ประหลาดใจมากคิดไม่ถึงนะว่า พี่ชายเรา เขาจะทำอย่างนั้นได้ ในเมื่อเขาก็เป็นคนที่แนะนำให้เรา นะสู้ชีวิตอย่าไปย่อท้อแต่ทำไมเขาเองกลับเป็นอย่างนั้นซะเอง อันนี้มันก็เกิดขึ้นได้นะคนเรามันกลายเป็นคนละคนไป เพราะ ถูกความหลงครอบงำ และความหลงนี่มันก็มาในรูปของอารมณ์ที่หลากหลาย ความโกรธความโลภ ความเศร้าความหดหู่ความห่อเหี่ยวความท้อแท้ แต่ถ้าคนเราเนี่ยมีความรู้สึกตัวนะมันไอ้ปัญหาแบบนี้ มันเกิดขึ้นไม่ได้เลย ความรู้สึกตัวนี่มันทำให้ เราเนี่ย ไม่ ทำอะไรที่ เรียกว่า ผิดศีลผิดธรรมหรือว่าทำในสิ่งที่ไม่สมควร ให้คุณค่าหรือ ความสำคัญของความรู้สึกตัวเนี่ยนะมันจึง เป็นเรื่องที่ คนควรจะให้ความตระหนักมาก แต่ว่า เนื่องจากมันเป็น กุศลธรรมที่ไม่ค่อย โดดเด่นในสายตาคนเท่าไหร่นะก็เลย ไม่ค่อย ให้ความสำคัญที่จะทำให้เกิดมีขึ้นในจิตใจของตัว แต่คราวนี้แม้จะตั้งใจนะเห็นคุณค่าของความรู้สึกตัวนะ ในการที่จะ รักษาความรู้สึกตัวให้ต่อเนื่องเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะว่า ไอ้ความหลงเนี่ยมันก็จะคอยมา ฉวยโอกาสนะ เราพยายามที่จะฝึกใจให้มีความรู้สึกตัวมันก็มาฉวยโอกาส ให้ใจเราหลง รู้สึกตัวไม่ได้ประเดี๋ยวประดาวเดี๋ยวความหลงก็เข้ามาแล้ว เริ่มมาฉวยโอกาส ทั้งวันทั้งเนี่ยนะเรารู้สึกเราตื่นมาทั้งวันเนี่ย ไอ้การที่เราจะรู้สึกตัวอย่างต่อเนื่องเนี่ยมันก็ยากนะ จะเรียกว่าทั้งวันเนี่ยหมดไปกับความหลงก็ได้ รู้สึกตัวได้ประเดี๋ยวประดาวเดี๋ยวมันหลงอีกแล้ว ไม่ว่าจะทำกิจใด เก็บที่นอนอาบน้ำถูฟันล้างหน้า รู้สึกตัวได้ไม่นานเดี๋ยวมันก็หลงอีกแล้ว เผลอคิดนั่นเผลอคิดนี่เกิดอารมณ์ ตามมาแม้แต่เวลาเรามาวัดมาปฏิบัติธรรมมาเจริญสติ ตั้งใจทำความรู้สึกตัวได้แท้แต่มันก็หลงไป เพราะว่าความรู้สึกตัวเนี่ย มันเกิดและดับเกิดและดับนะ ถ้าช่วงที่ความรู้สึกตัวมันดับเนี่ย บางทีมันก็เป็นจังหวะที่ไอ้ตัวหลงจะเข้ามาครอบงำ ถ้าว่าเราสามารถจะให้ความรู้สึกตัวต่อเนื่องเกิดดับเกิดดับเกิดดับไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็เกิดความรู้สึกตัวได้ต่อเนื่อง แต่ถ้ากำลังสติของเราไม่พอเรารู้สึกตัวได้ประเดี๋ยวประดาเดี๋ยวก็หลงอย่างนี้อันนี้ธรรมดา ก็ต้องปฏิบัติให้มันต่อเนื่อง แต่ที่จริงเนี่ยมันไม่ใช่ความรู้สึกตัวที่มัน เปิดช่องให้ความหลงเข้ามาครอบงำนะ บางครั้งความหลงเนี่ย มันก็สามารถที่จะเปิดช่องให้เกิดสติให้เกิดความรู้สึกตัว ตามมาได้ เพราะว่าความหลงก็เกิดดับเกิดดับเหมือนกันไอ้ตอนที่มันดับเนี่ยมันอาจจะเป็นจังหวะที่ สติหรือความรู้สึกตัวเข้ามาทำงานหรือน้อยเกิดความรู้จักยั้งคิดนะ คนเราเวลามีอารมณ์รุนแรงเนี่ยมันไม่ใช่ว่ามันจะหมดเนื้อหมดตัวไปกับอารมณ์ เช่นความโกรธเนี่ยเสมอไปนะ ทั้งที่ดูเหมือนว่าเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยเขาลืมตัวหมดเนื้อหมดตัวไปแล้ว แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่าหมดเนื้อหมดตัวไป 100% นะมันมีโอกาสที่จะมีความยั้งคิดเกิดขึ้น อย่างเนี่ย ในสำนักงานแห่งหนึ่งเนี่ย พนักงานสองคนเป็นผู้หญิงนี่ทะเลาะกันอย่างรุนแรงเลยมีปากเสียงกันด่ากัน จนกระทั่งลั่นสำนักงาน ผู้จัดการมาถึง ก็ถามว่าทะเลาะกันเรื่องอะไร บอกว่าทั้งสองคนนี้แย่งกันพูด ฟังไม่ได้ศัพท์เลยนะ แล้วก็ชี้หน้าด่ากัน ตกลงผู้จัดการเลยไม่รู้ว่าทะเลาะกันเรื่องอะไร แล้วผู้จัดการนี่แกก็ ทำยังไงนะ แกก็เป็นคนที่ไวนะแกก็โบกมือนะบอกว่า อย่าเพิ่งทะเลาะกันอย่าเพิ่งแย่งกันพูด จะให้พูดกันทุกคน แต่ว่า ให้คนที่หน้าตาขี้เหร่พูดก่อน เท่านี้นะหยุดเลยนะทั้งสองคนหยุดเลย ทั้งที่เมื่อกี้นี่ยัง เหมือนกับคนขาดสตินะ ถูกความโกรธครอบงำแต่พอผู้จัดการบอกว่าเนี่ยใครขี้เหร่พูดก่อนเนี่ยหยุดเลย มันได้รู้จักยั้งคิดขึ้นมานะว่าฉันไม่อยากเป็นคนขี้เหร่นะหรือว่าฉันไม่ใช่คนขี้เหร่นะ ไอ้ความโกรธเนี่ยนะที่มันผลักให้ทั้งสองคนทะเลาะกันนี่มันหยุดเลยนะมันชะงักเลย อันนี้แสดงว่าอะไรแสดงว่าเขาไม่ได้หมดเนื้อหมดตัวไป 100% นะเขาก็ มีจังหวะที่มันเกิดความยั้งคิดขึ้นมา ไอ้ช่วงที่ความโกรธมันดับแล้วก่อนที่มันจะผุดขึ้นมาเนี่ยมันก็เปิดช่องให้ เกิดความยั้งคิดนะว่าฉันไม่ใช่เป็นคนขี้เหร่ฉันไม่อยากเป็นคนขี้เหร่ มันทำให้ความโกรธหยุดชะงักเลยจึงหยุดพูดหยุดทะเลาะกันเลย มันมีนะมันมี คนที่เป็นนักกอล์ฟเนี่ยจำนวนมากเลยเนี่ยหลายคน ซึ่งเป็นนักกอล์ฟฝีมือดีนะ แต่บางครั้งบางคราวเนี่ย เกิดเล่น ผิดเล่นพลาดนะโดยเฉพาะ เล่นกับคนที่อ่อนประสบการณ์กว่าแต่ปรากฏตัวเนี่ยกลับ ได้คะแนนต่ำตามหลังเขา แล้วยิ่งพยายามจะทำให้ได้ดีก็กลับยิ่ง ตีผิดตีพลาด มีบางคนเนี่ยพอตีพลาดเนี่ย โมโหตัวเองนะ เอาไม้กอล์ฟเนี่ย ฟาดหัวตัวเอง อันนี้เรียกว่าทำด้วยความโกรธทำด้วยความลืมตัว นะโกรธ ที่ตัวเองเนี่ยตีพลาด แล้วจะโกรธโน่นโกรธนี่แต่สุดท้ายก็มาลงที่ตัวเอง ดูไปนี่ก็เรียกว่าลืมตัวเต็มที่เลยนะเอาไม้กอล์ฟนี่มาฟาดหัวตัวเอง นะ แล้วแบบนี้ก็มีเยอะนะ แต่ตอนหลังเนี่ย สนามกอล์ฟเนี่ยหรือว่าในวงการกอล์ฟมือโปรระดับ นานาชาติเนี่ยเขามีระเบียบนะบอกว่า ถ้าใครทำอย่างนี้นะ ให้ จับฟาวเลยหรือว่า ให้ยุติการแข่งขันทันทีจับแพ้เลย ปรากฏว่า พอกดแบบนี้นะ ไอ้คนที่จะเอาไม้กอล์ฟมาฟาดตัวเองเนี่ย ด้วยความโกรธเวลาตีผิดพลาดเนี่ยมันน้อยลงไปเยอะเลย มันแปลว่าอะไรมันแปลว่าคนที่โกรธเนี่ย นะ ที่เคยทำจนลืมตัวเนี่ย มันไม่ใช่ลืมตัว 100% นะ มันมีช่วงจังหวะที่ มีโอกาสที่จะได้สติ เกิดความยั้งคิดหรือระลึกได้ขึ้นมา บางทีเราไปคิดว่าคนเราพอหลงแล้วมันหลงไปหมดเนี่ยมันไม่ใช่ มันมีจังหวะที่ ความหลงนั้นจะเปิดช่องให้สติ ให้เกิดสติขึ้นมาเกิดความระลึกนึกขึ้นมาได้ เช่นพอโกรธเนี่ยนะ พอจะเอาไม้กอล์ฟมาฟาดหัวตัวเองเนี่ยมันนึกขึ้นมาได้เลยว่าคืนทำอย่างนี้นี่ นะถูกลงโทษนะ พอนึกขึ้นมาได้นี่มันหยุดเลยนะ ไอ้ที่นึกขึ้นมาได้เนี่ยเรียกว่ามีสตินะสติมันแปลว่าความระลึกได้ ระลึกได้ว่าถ้าทำแบบนี้เนี่ยถูกลงโทษ และความที่ไม่อยากจะถูกลงโทษเนี่ยมันก็ทำให้ยั้งเลยนะ นี่มันก็แสดงว่าความโกรธเนี่ยหรือความหลงเนี่ยมันไม่ใช่ว่า มันจะครอบงำจิตใจเรา 100% นะ มันก็มีจังหวะนะที่จะเกิดสติระลึกขึ้นมาได้ หรือว่าเกิดความยั้งคิดนะ เมื่อคนที่ทะเลาะกันเสร็จแล้วพอ เจ้านายบอกว่าเนี่ยใครขี้เหร่พูดก่อนเนี่ยมันหยุดเลยนะ เพราะว่าไม่อยากเป็นคนขี้เหร่หรือว่าเชื่อว่าตัวเองนี่ไม่ใช่คนขี้เหร่นี่คืออะไรก็คือการจับยั้งคิด เพราะฉะนั้นเนี่ยคนเราเนี่ยมันไม่ใช่ว่า เวลาหลงนี่มันจะหลงไป 100% นะ ในตอนเดียวกันเนี่ยทั้งวันทั้งวันเนี่ย ของผู้คนที่เขาจมอยู่ในความโศกความเศร้า เขาก็ไม่ได้ ตกอยู่ในอำนาจความเศร้าเนี่ยตลอดเวลา มันก็มีช่วง ที่ความเศร้านั้นเกิดแล้วก็ดับเกิดแล้วก็ดับหยุดหยุดให้หาย ซึ่งมันก็ เป็นโอกาสที่ความรู้สึกตัวนะจะเข้ามาแทนที่ จะพูดว่าในหลงเนี่ยมันมีรู้ก็ได้เช่นเดียวกับในความรู้ตัวมันก็มีความหลง ในความรู้ตัวเนี่ยมันก็มีความหลง นะรู้ตัวไปเดี๋ยวเดี๋ยวก็หลงอีกแล้ว แต่ว่าในความหลงนั้นเนี่ยมันก็หลงพักหนึ่งแล้วเด็กมันรู้สึกตัวแต่รู้สึกตัวไปเดี๋ยวดาแล้วก็กลับมาหลงใหม่ เพราะความหลงที่มันแรงกว่า แต่ถ้าเกิดว่า เราถ้าเกิดว่าความรู้สึกตัวหรือสตินี่มันมีอำนาจมีกำลังมากพอนี่มันก็สามารถที่จะทำให้ความหลงนี้ชะงักได้นะ คนที่เขา คิดจะฆ่าตัวตายเนี่ยใจนี่พุ่งไปเรื่องการฆ่าตัวตายเต็มที่แล้ว แต่บางทีพอมีใครพูดสะกิด ก็ทำให้ เปลี่ยนใจได้นะ บางทีกำลังจะโดดจากตึกนะ ตอนเช้ามืดเนี่ย ตึกสูงด้วยนะแต่พอเห็นแสงอาทิตย์เห็นแสงเงินแสงทองรำไร เกิดสติขึ้นมาเลย ไอ้ที่ คิดจะโดดลงมานี่มันก็ยั้งได้ อันนี้เพราะว่า ไอ้ความเศร้าความหดหู่เนี่ยมัน ไอ้ตอนที่มันเกิดแล้วมันก็ดับเนี่ย มันเป็นจังหวะที่สติจะออกมา ทำงาน และทำให้เกิดความรู้จักยั้งคิดขึ้นมา นี่ถ้าเกิดว่าเราเจริญสติบ่อยๆเจริญสติบ่อยๆเนี่ย จังหวะที่สติจะเข้ามาทำงานหรือความรู้สึกตัวเนี่ยจะเข้ามา แทรกความหลงเนี่ยแล้วก็สามารถที่จะ เกิดขึ้นต่อเนื่องจนกระทั่ง เรารู้จักอารมณ์นั้นได้มันก็ มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ง่าย งั้นถ้าเกิดว่าเราเจริญสติบ่อยๆพยายามทำความรู้สึกตัวอยู่เรื่อยๆนะ แม้ว่าเราจะอาจจะยังทำได้ไม่ดีนะแต่ถึงเวลาที่มันเกิดความหลง มันจะหลงไม่ได้นานมันจะ เศร้ามันจะโกรธนะไม่ได้ต่อเนื่องมันจะมีจังหวะที่ เกิดความรู้ตัวขึ้นมาเกิดสติขึ้นมา และนั่นก็อาจจะมากพอที่ทำให้เราเนี่ย กลับมาเป็นผู้เป็นคนหรือรู้เนื้อรู้ตัวได้ ถ้าเกิดว่าเราทำเป็นอาจินทำเป็นทุนเอาไว้นี่นะ มันก็ทำให้ ไอ้ความหลงเนี่ยไม่ สามารถที่จะครอบงำจนกระทั่งเราหมดเนื้อหมดตัว 100% ยังมีโอกาสที่จะฟื้นขึ้นมามีโอกาสที่รู้สึกตัวขึ้นมาได้เวลาพูดถึงธรรมหรือธรรมะเนี่ย